เสียงของเกลียวคลื่นกระทบหาด กับเสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นในป่าไผ่ มันช่าง ไม่แตกต่างกันเสียเลย
เฮ้ยวัยรุ่นหยุด
อีกนิดเดียวก็ถึงท่าเรือแล้วแท้ๆ แต่ดูเหมือนจะสลัดพวกแกไม่พ้นสินะ
ด้วยคำสั่งของโคคังเยะจงส่งเนตรวงแหวนของแกมาซะ
ถ้าพวกแกยอมยกเว้นฉันสักคนแล้วก็ เรื่องมันอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้นะ ปานลม กระบวนท่าลูกที่10พิรุณกระหน่ำแพง มันปานลมไงวะ เรื่องความเบียวตอนม.2 ของข้าน้อยก็ประมาณนี้ละขอรับ อย่าลืมกดกาชาผมด้วยนะ